อยากให้หลวงพ่อภูมิใจว่าสิ่งที่หลวงพ่อทำนั้น มหาสังฆทาน สี่หมื่น กว่าวัด ลูกๆได้เล็งเห็น แล้วรวมจิตกันที่จะทำให้สำเร็จ
บุญครั้งนี้นะ ผมในนามเนาะผู้นำบุญคนหนึ่งก็จะพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเนาะ
เป็นมโนปณิธานของหลวงพ่อด้วยที่ต้องการที่จะรวมคณะสงฆ์เพื่อเป็นการเชิดชูพระพุทธศาสนาด้วย
เหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียว
คำว่ามหาสังฆทานมันคือยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่เหนือสิ่งอื่นใด และก็ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นจริงๆในโลกใบนี้ พอได้ยินข่าวว่าจะมีมหาสังฆทาน เราก็รู้สึกว่า มันจะออกมาแบบไหน เป็นอย่างไรนะ ที่จะทำให้ มหาสังฆทาน สี่หมื่น กว่าวัดที่พระสงฆ์ทุกรูปจะมารวมกัน เป็นมหาสังฆทานใหญ่ เราก็ได้เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นผู้นำบุญไปเป็นตัวแทนนิมนต์พระตามวัดต่างๆ พระทุกวัดก็ให้ความร่วมมืออย่างดีที่สุดทุกวัดได้การตอบรับอย่างดีมาก และทุกวัดก็จะเอ่ยถึงหลวงพ่อ ถึงหลวงพ่อธัมมชโย ซึ่งเราเองไม่เคยพบท่าน การที่เราได้รู้จักท่าน ได้เห็นบุญ ได้เห็นคนที่กล่าวถึงในบุญของท่าน ในแต่ละครั้ง ไม่ว่าจะเป็นธรรมญาตา ไม่ว่าจะเป็นการบวชพระ แล้วก็ กฐิน มันทำให้เรารู้สึกอยากเจอหลวงพ่อ มันทำให้เรารู้สึกอยากเห็น หลวงพ่อธัมมชโยตัวจริงๆ เราเห็นแต่ รูปภาพ เห็นแต่คนพูดถึง เราก็เลยตั้งจิตว่า อยากจะก้าวเข้ามาเป็นส่วนหนึ่ง เป็นลูกหลวงพ่อ อยากทำทุกอย่างที่หลวงพ่อทำ ตั้งใจ ทำหน้าที่ทุกหน้าที่ อยากจะเป็นลูกหลวงพ่อที่ดี อยากให้หลวงพ่อภูมิใจว่า สิ่งที่หลวงพ่อทำนั้น ลูกๆได้เล็งเห็น หลายๆ ลูกหลวงพ่อหลายๆจังหวัดที่มารวมกัน ในบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้น ในวันข้างหน้า และวันนี้ที่ไม่ได้มาสัมมนาวันนี้ มันเป็นความปลื้มปิติมาก มากจนไม่สามารถจะอธิบายแบบไหนได้ แต่มันเป็นความรู้สึกที่ทำให้เราอยากกลับไปตามคน อยากจะไปแนะนำคน อยากให้ทุกคนได้มาเห็น ความภูมิใจ และก็ความตั้งใจของพ่อที่เตรียมความพร้อมทุกอย่าง ไว้ต้อนรับทุกคนในการสร้างบุญในครั้งนี้ เราอยากที่จะไปบอกทุกคนว่า เข้ามา มาด้วยตัวเอง มาดูด้วยตัวเอง อย่าเชื่อ แม้แต่คำพูดของคนที่ชวน จนกว่าเราจะเข้ามาแล้ว เห็นสัมผัสรู้ด้วยตัวเอง แล้วมันจะได้คำตอบจากใจของเราเอง เป็นวันที่ภูมิใจ ที่ได้เห็นลูกๆของพ่อมารวมกันทั่วสารทิศ แล้วรวมจิตกันที่จะทำงานของหลวงพ่อ ถวายให้กับหลวงพ่อ ให้สำเร็จ โดยไม่กลัวความเหน็ดเหนื่อยใดๆ และเชื่อมั่นว่าลูกๆทำได้ เป็นของขวัญวันเกิดครบรอบหลวงพ่อ ให้หลวงพ่อภูมิใจที่สุด
รู้กันว่าสังฆทานเนาะ เป็นบุญที่สามารถทำได้ตลอดเนาะแต่ การจะรวม ตัวกันหรือว่ารวมส่ง สี่หมื่นวัด หรือว่าสี่หมื่นรูปมาในที่เดียวกันเป็นสิ่งที่ยากมากเนาะถ้าเราไปทำทุกวัดก็ต้องใช้เวลาร้อยกว่าปีเนาะทำทุกวันเนี่ย ร้อยกว่าปีถึงจะทำครบแต่วันนี้ เราจะมาทำในที่เดียวกัน แล้วก็มีพระสงฆ์เนาะเป็นเนื้อนาบุญทั่วประเทศเนาะมีทั้งมหา นิกายธรรมยุทธ์มารวมกันเนาะ บุญครั้งนี้เนาะ ผมในนามเนาะผู้นำบุญคนหนึ่งก็จะพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเนาะ เพื่อน้อมบูชาธรรมหลวงพ่อธรรมชโยเนาะเนื่องในอายุวัฒนมงคล แปดสิบเอ็ดปีครับผมเนาะคนหนึ่งที่อยู่อยู่ในป่าในเขาเนาะ แล้วก็ได้มาเรียนรู้เนาะคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็ได้มาเจอนะครูบาอาจารย์ โดยหลวงพ่อธรรมชโยนั้นถือว่าผมก็มีบุญเนาะที่ได้มาเจอ เดี๋ยวคนดอยอีกหลายๆคนเนาะยังอาจจะยังไม่เคยสัมผัส วัดพระธรรมกายเนาะ ก็ผมในนามตัวแทนก็พยายามจะเชิญชวนเนาะ ให้ได้เข้ามาสัมผัสเนาะมีหลายคนก็จะอาจจะได้ข่าวกระแสต่างๆนะว่าวัดพระธรรมกายอย่างน้องอย่างนี้แต่ถ้าอยากจะให้คนได้มาดูมาเห็นว่ามันเป็นยังไงเนาะอย่างวันนี้ก็ได้ชวนเพื่อนๆหลายคนที่ยังไม่เคยเข้าวัดมาเนาะ หลวงพ่อบอกว่ามาก่อนมาหลังไม่สำคัญเนาะสำคัญที่ใครจะอยู่เป็นคนสุดท้ายครับ
พอได้ข่าวใน พิธีถวายมหาสังฆทาน สี่หมื่น กว่าวัดนะคะ ก็มีความตื่นเต้นมากๆว่าโอ้โห ครั้งหนึ่งเนี่ยในชีวิตเนี่ยเราจะได้มีโอกาสที่จะได้ทำบุญนี้หรือเปล่า ก็นำข่าวนี้ไปบอกคนที่เรารักนะคะ หลวงพ่อมีความตั้งใจอยากจะถวายมหาสังฆทาน รวมคณะสงฆ์ทั้งแผ่นดินเนี่ยคือเป็นมโนปณิธานของหลวงพ่อด้วยที่ที่หลวงพ่อต้องการที่จะรวมคณะสงฆ์นะคะ แล้วก็เพื่อเป็นการเชิดชูพระพุทธศาสนาด้วย แล้วก็เป็นการเติมบุญให้กับตัวเรากับลูกๆ แล้วก็ให้กับแผ่นดินประเทศชาติด้วยค่ะ ลูกรักแล้วก็ศรัทธาในตัวหลวงพ่อมากๆนะคะ หลวงพ่ออยู่ในศูนย์กลางกายของลูกทุกวันตลอดเวลา พยายามนึกถึงหลวงพ่ออยู่เรื่อยๆก็คือขอรับใช้หลวงพ่อนะคะ จนถึงที่สุดแห่งธรรมเจ้าค่ะ
มหาสังฆทานสี่หมื่นวัดทั่วไทยรวมใจน้อมถวายบูชาธรรมคุณครูไม่ใหญ่แปดสิบเอ็ดปีฉลองชัยโลกาสว่างสวัยบุญขยายครบจักรวาล